ประชาชน ด้วยความรุนแรง การปิดปากด้วยกฎหมาย ยังเกิดขึ้น ไม่รู้จบ และเราเองก็ไม่สามารถพูดสิ่งที่ควรจะพูดได้จบเสียที
ครับสวัสดีครับก็ต่อไปก็เป็น การปราศัยของ ครูใหญ่นะครับ เราก็มาฟังกันครับ
เมื่อกี้เป็นเพียงการสาธิต แต่จริงๆแล้ว มีหลายคน ถูกตามไปถึงบ้าน จริงๆแล้ว มีหลายคน ถูกติด จี พี เอส และจริงๆแล้วมีคนจำนวนไม่น้อย ที่ถูกใช้งบประมาณภาครัฐในการเจาะข้อมูลด้วยพีกษัตริย์ สิ่งเหล่านี้ คือสิ่งที่รัฐเผด็จการ ทำกับเรามาโดยตลอด
รัฐเหี้ย รัฐจังเลย
เราจะยอมอยู่ในภาวะเช่นนี้อีกต่อไปหรือไม่
ไม่ยอม ยกเลิกเลยนะครับ ยกเลิก ยกเลิกไอ้สางหี ยกเลิกไอ้สางหี
สมาชิกพรรคก้าวล่วงที่รักทุกท่านครับ
พรรคก้าวล่วง
ก้าวล่วงเลยนะจ๊ะพวกเราก้าวล่วงจ้า
ตลอดระยะเวลาสองปีเกือบสามปีที่เราต่อสู้มา หลายคนพร่ำถามกันมาโดยตลอดว่า เมื่อไหร่เราจะชนะ เมื่อไหร่ไอ้ตู่จะไปสักที
ไปเลยเฮียอยู่จะตายไปเลยเฮีย
อยู่ยันตายไปเลย อยู่ให้ตายคาเก้าอี้ไปกับพี่ของมึง อยู่ให้ตายคาเก้าอี้ไปกับ เจ้าของหมา ไม่เป็นไร ตู่อยู่ยาวๆ ตู่อยู่ยาวเจ้ายิ่งเละ เพราะในประวัติศาสตร์ชาติไทย ไม่มีนายกรัฐมนตรีคนใดที่ทำลายสถาบันกษัตริย์ได้เท่ากับประยุทธ์จันทร์โอชาอีกแล้ว
นายกหัวควาย
เพราะว่า ไม่มีนายกรัฐมนตรีคนใดและสภาของรัฐบาลใดที่ออกกฎหมาย ขยายพระราชอำนาจและขยายงบประมาณของพระมหากษัตริย์ ไม่มีรัฐบาลใดนอกจากรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาที่ออกกฎหมายโอนย้ายกำลังพลไปสังกัดเป็นหน่วยงานส่วนพระองค์
แย่มากสารเลว กลับใจเถอะ
พี่น้องครับ คนที่นั่งอยู่ตรงนี้และคนที่พูดตรงนี้และคนหลังเวที ไม่มีใครที่เป็นคนทำให้สถาบันกษัตริย์เสื่อมเสีย ยกเว้นประยุทธ์เท่านั้น และนอกจากประยุทธ์ ยังมีสิ่งหนึ่ง หน่วยงานหนึ่ง ที่เรียกว่าศาลยุติธรรม นั่นคือคนที่ทำให้สถาบันกษัตริย์เสียหาย ท่านครับ ศาลที่ควรได้รับการเคารพผู้ตัดสินภายใต้พระปรมาภิไธย ซึ่งกำลังดำเนินคดีหนึ่งหนึ่งสองกับประชาชน ล่าสุด ในการต่อสู้คดีการเมือง พวกเรา ยื่นคำร้องให้ศาลออกหมายเรียกพยานหลักฐาน ซึ่งคือตารางการเดินทางเข้าออกประเทศของพระมหากษัตริย์ และการใช้งบประมาณส่วนพระมหากษัตริย์ ศาล ยังยืนยันว่า ไม่สามารถ ออกหมายเรียกพยานเหล่านี้ให้ได้ เพราะจะทำให้เกิดความเสื่อมเสียแก่สถาบันกษัตริย์
ควาย
โว้ย
ผม รู้สึก
พี่มาศ
น้อยเนื้อต่ำใจและเสียใจมากในฐานะประสบนิกรประสบนิกร ลำดับหนึ่งผู้มีความจงรักภักดีเป็นเลิศ
รักมาก
เพราะผมเชื่อโดยสมัครใจเชื่อโดยสนิทใจว่าสถาบันไม่เคยทำอะไรเสียหายดังนั้นควรเอาหลักฐานเนี้ยออกมาตบหน้าว่าอานนท์พูดเท็จ ผมเชื่อว่าอานนท์เป็นคนตอแหล ดังนั้นผมอยากให้ศาลเอาหลักฐานเนี้ยมาตบหน้าอานนท์สักทีหนึ่งได้ไหม
ได้ไหมอ่ะได้ไหม
ดังนั้นการที่ศาลพูดอย่างเงี้ยก็เท่ากับศาลทำให้สถาบันเสื่อมเสียเพราะศาลไม่ยอมเปิดเผยข้อมูลของสถาบันอันเป็นที่รักของประชาชน
รักมาก แม่นแล้วแม่นแล้ว รักเหลือเกิน
ยังจำได้ไหมครับ สองปีที่แล้ว เราเริ่มต้นกันในหลายพื้นที่ เราเริ่มต้นกันจากแฟลชม็อบ เราเริ่มต้นกันที่ราชดำเนิน เราเริ่มต้นกันที่แฮร์รี่พอตเตอร์ เราเริ่มต้นกันที่สิบสิงหาที่ธรรมศาสตร์ วันนี้ระยะเวลาเดินทางมาเกือบเจ็ดร้อยวัน หลายคนบอกว่าไม่ได้อะไรเลย แต่ เราได้ไปมากแล้วเพราะสังคมนี้ไม่เคยพูดถึงความจริงได้มากขนาดนี้
ด่าไอ้ซางหยีทุกวัน
มีผู้หลักผู้ใหญ่ หลายคน กระซิบเตือนมาว่า ใจเย็นๆน้องๆคนรุ่นใหม่ใจเย็นๆลุงรู้ พี่รู้ว่าพวกเราใจร้อน แต่ถ้าพวกเราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงต้องเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำ ผมก็ต้องบอกว่า ก็ใช่ไงกินข้าวทีละคำ ตอนนี้นี่ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะเนี่ยสองปีที่ผ่านมาแค่เปิดเมนูให้ดูแค่นั้นเอง แค่เปิดเมนูให้ว่าเราจะกินอะไรบ้าง เพราะว่าที่ผ่านมาเราไม่เคยพูดเลยนะว่าเราจะกินอะไร สองปีเราก็เกิดการถกเถียงกันพอสมควรว่าเฮ้ยเมนูนี้จะซื้อไหมวะ เมนูที่เรียกว่ายกเลิกหนึ่งหนึ่งสองนี่จะซื้อไหมซื้อไม่ซื้อ สั่งไม่สั่ง เดี๋ยวรอกิน
กินก้อยด้วย
เมนูที่ชื่อว่าลดงบสถาบันกษัตริย์ซื้อไม่ซื้อ เดี๋ยวสั่งเดี๋ยวรอกิน เมนู ที่ชื่อว่า รัฐธรรมนูญใหม่ของประชาชนกินไม่กิน เมนูที่ชื่อว่ายุติรัฐราชการรวมศูนย์กินไม่กิน เมนูที่ชื่อว่าเลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัดกินไม่กิน และนี่คือข้อเรียกร้องของยุคสมัย
กินข้าวปมปม
และเขาบอกเราว่าเฮ้ยทำไมไม่เดินทีละก้าวกูเดินทีละก้าวแล้วเพียงแต่ก้าวแรกมันคือก้าวล่วงเท่านั้นเอง เพราะถ้าเราไม่ก้าวให้ล่วงให้ก้าวผ่านเราจะไปไม่ถึงอย่างน้อยเราต้องรู้ว่าเราจะกินอะไรบ้างและเราต้องรู้ว่าเส้นชัยของเรามันอยู่ตรงไหน เราชนะ มาหลายอย่างเพราะคนเห็นด้วยกับเราเพิ่มขึ้นณวันนี้ที่เรามานั่งอยู่ตรงนี้ได้เพราะเราเห็นด้วยกัน และหน้าที่ของเราทุกคนทั้งคนที่นั่งอยู่ตรงนี้คนที่อยู่ทางบ้านและคนที่มีหัวใจเดียวกันคือต้องทำให้คนเห็นด้วยกับเราเพิ่มขึ้น
ใช่ ฟ้าสว่างทั้งแผ่นดิน
ทุกท่านครับ แม้ว่าวันนี้เราจะกล้า และสามารถพูดถึงเรื่องที่เป็นปัญหา ได้อย่างเต็มปากเต็มคำ แต่จริงๆแล้ว ยังมีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่เรายังไม่ชนะ ผมจะไม่พูดคำว่าเราแพ้นะ ผมจะไม่พูดคำว่าเราแพ้ มันแค่ยังไม่ชนะและเราขอแค่ชนะครั้งเดียวเท่านั้นเราจะชนะตลอดไป
ก็ยังไม่ได้หยุดยืน
ในวันนี้ ที่ทุกท่านนั่งอยู่ตรงนี้ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ ยังมีพี่สมบัติทองย้อยยังอยู่ในเรือนจำยังมีพี่เอกชัยหงส์กังวานยังอยู่ในเรือนจำ
น้องไบร์ทชินวัตร
ยังมีไบร์ทชินวัตรยังอยู่ในเรือนจำ ยังมีคาลิมเพื่อน